สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะคะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขครูบาวัดป่า งวดวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะครูบากระยำคักเนาะค่ะ สองหนึ่งนะคะ มาอีหลีนะคุณผู้ชม มาตรงๆเลยนะคะ มื้อนี้เราก็มาติดตามชมกันต่อเนาะค่ะว่าพระครูบาจะฝันใดหรือยังเนาะค่ะ หรือว่าจังใดเนาะค่ะ เอาท่านผู้ชมค่ะ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกันเนาะ ก็ไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เออเอาสาธุ
ครับ สาธุบุญกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับเพิ่นฝากมาถวายนะครับ น่าจะเป็นอ่าผ้าห่มสำหรับพระภิกษุสงฆ์ท่านผู้ชม
หนาว
สาธุครับ
หนาวเด้
อ่า
เอาสาธุเอา
ครับผมนะครับสาธุบุญนะครับผมมี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทำบุญนำนะครับ สาธุบุญกับเจใจและก็มีเอ่อ เอฟ ซี เพิ่นบอกน้ำนำนะครับทำบุญนำครูบา สาธุครับผม
ฝ่าฝ่าผ่าเปียงวะฝ่าผ่าเปียง
ฟ้าผ่าเปียง โอ้ใส่ละท่านผู้ชมนะครับอ่าแม่นคักอิเละนะครับ เสียงฟ้าผ่าเปียงสองหนึ่งมาโค้งสุดท้ายคู่บาเน้นให้ห้าเก้านะครับ แล้วก็สองหนึ่งเน้นล่างเด้อคู่บาว่า
คมเด้อ
ฝันว่าจังไดก็ครับสองหนึ่งนี่คู่บา
ฝันว่ามีพระเพิ่นนั่งอยู่ก้อนเมฆลอยลงลงลงอยู่
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปเพิ่นฮ้องว่าเอาเด้อบัดนี้เพิ่นว่าสองหนึ่งว่าซั่น
ครับ
อืม
แล้วเพิ่นก็ชี้มือลงมาได้ใส่
จ้ะ
อืม
ฟ้าแสงฟ้าก็ออกมาจากมือเพิ่นเด้
ครับ
ฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงใส่ขี้ดินตุ้มโลดสองหนึ่งว่าซั่นครูบาก็เลยว่ามันต้องเป็นลาง
ครับ
เพราะว่าเพิ่นซี้ลงตารางเด้แม่นบ่
ครับ
ซี้เพิ่นนั่งอยู่สูงสูงพู้นแต่เพิ่นฮ้องขึ้นมาฮ้องลงมาแต่เทิงฟ้าพู้น
ครับ
สองหนึ่งแล้วก็ซี้ลงมาแล้วก็มีฟ้าออกมาจากมือเพิ่นน่ะเด้
โอ้
มีแสง
เสียง เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงสองหนึ่ง
แสงเลเซอร์ออกมาเลยบ่ค่ะ
คือในเว้าเว้าผมคือจั่งอันนั้นคือหนังคือในหนังนี่แหล้ว
เป็นแสง
ครู่บาครู่บาบอกเบ้าเฒ่าหาลอตเตอรี่ครับผมสองหนึ่งหาไว้เด้อครู่บาว่า
อืม
ย้ำเบ้าเฒ่าย้ำแล้วย้ำอีก เห็นครู่บา
อันนั้นอยู่เนี่ยหลานมาให้หลานไปแล้ว
โอ
หลาน้ หลานมาเอาไป
ครับผม
อันหนึ่งหลานมาเอาไปสองใบสามใบนะ
โอ้นี่ครับสองหนึ่งทั้งหมดได้จักใบครับสองหนึ่งนี่ครู่บา
<coughs> ได้ห้าใบ
สองหนึ่งได้ห้าใบ อันนี้เหลือเอ้าเหลือแต่หนึ่งสองตัวเดียวไอ้สองหนึ่งเหลืออยู่
เหลือสองใบ
สองใบ
หลานหลาน
<laughs> ทั้งหมดได้ห้าใบป่ะครับสองหนึ่งเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
ครู่บาเพิ่นให้หลานท่านผู้ชม
เน้นสองหนึ่งนั่นล่ะแต่อันอันนี้เรากันพลาด
อ่าอ๋อครู่บาซื้ออ่า
ซื้อส่ำนี้ล่ะ
ลอตเตอรี่สองหนึ่งหนึ่งสอง
แม่น
นะครับครู่บาได้ว่าสามใบให้หลานไปแล้ว
แม่น
เลยเหลือไว้สองใบ
มาคุมเอาเด้มื้อวานนี้
อืม <laughs> อ่า
เขาเจ้าเขาเจ้าเอาเฮ็ดแนวกินมาถวาย
อ่านะครับเพิ่นกะ
โยมเป็นโยมอุปัฏฐากพร้อมนั่นล่ะหลานก็ได้หลานสาว
ครับ อ่า
<coughs>
ก็เลยให้เพิ่นไปซับ
สิน สินน้ำใจ
ครับผม
ผู้ละใบ ผู้ละใบ
พูดละใบ
<coughs>
<laughs> อ่า
อืม
ยังว่าคักอยู่ ยังว่าฝัน
ครับ
ฝันโดนโดนมันจั่งสิแม่นจั่งซี้
นะครับ
นั่งเอกกดปวดงามแต่เหลียวไปงามขาวองลองอยู่
ถูกห้าใบติค่ะ
นั่งอยู่
สี่สี่ลงมาเสียงฟ้าผ่าเปียงเพิ่นบอกเลยเลยสองหนึ่งเลย
แม่น สองหนึ่งเพิ่นหั้นบ่ว่าล่างว่าบน
ครับ
เพิ่นซี้ลงมา
อืม
ซี้ลงมาใส่ขี้ดิน
แต่ครูบาย้ำผมมื้อนั้นล่างเด้ครับครูบาว่าสองหนึ่งนี่ล่างเด้อครูบาว่าครับผม
แม่น เพราะว่าเราก็สรุปเอา
อืม
มันต้องเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
จ้ะ
<coughs>
อืม
มันหั้นบ่มีคนมักนำ
ครับ
เพราะว่าเลขตัวเก่า เพราะว่า
ครับ
แม่นค่ะ <chuckles>
มันก็อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดอะ
ครูบาย้ำผมคักอยู่เด้นะครูบา
โอ๊ย เรา เราบ่ได้เว้าในคลิปเนาะ เราก็เว้า
ครูบา
ค่ะ
อั่น
คุยกับครูบาท่านผู้ชมคุยหลังจากครูบาเบ้าเทาเจ้าพ่ออยู่ไสเจ้าโลเดอร์สองหนึ่งน่ะเออเบ้าเทาได้ว่าโอ้คือบ่บ่มักเบ้าเทาว่าคุยกับครูบาครูบาว่าเฮ้ยเอาไว้แน่เอาไว้แน่ครูบาว่าเออครูบาย้ำคักท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงนะครับเนาะเออแล้วแต่ได้มีโชค
แม่น มัน อืม
อันนี้ครูบาว่าได้ได้ลอตเตอรี่อยู่ห้าใบสองหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งสองอ๋ออันนี้หนึ่งสองนี่ก็จักใบหนึ่งสองนี่บ่บ่ได้เด้อครับเด้อต้องสองหนึ่ง <laughs> อืมอันนี้อันนี้ให้บ้าวเถอนมาครับนี่สองใบเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอออาสาธุนะครับผมเออเอาจังไหนครับอ่า
ฝันอยู่เดะ ฝันต่องวด มันหั้นมี ฝันอยู่
ฝันแล้ว
ฝันเป็นจริงซ้ำแหม
เอาครับคือว่าฝันเป็นจริง
ฝัน อั่น ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันว่าหมู่
ครับ
หมู่คณะอยู่อุดรที่ไปจะ เคยจำพรรษานำกันอยู่ อยู่ อยู่อุดรน่ะ อยู่นำกันแปดปีเดะ
ครับ
อยู่นำเพิ่น
ครับ
เพิ่น ฝันว่าเพิ่นมรณภาพ
อืม
ฝันว่าเพิ่นมรณภาพ บัดนี้เอาเพิ่นไปฝัง ไปฝังอยู่เหง้าไผ่
ครับ
มันจะมี มันจะมีริมน้ำ
ครับ
มันจะมีน้ำ อั่น น้ำ น้ำ น้ำห้วย แล้วก็มันจะเป็นข้างกอไผ่
ครับ
เออ บัดนี้ก็เลยพากันให้พ่อออกขุด บัดนี้ขุด ขุดแล้วเพื่อสิเอาเพิ่นน่ะ อั่น ครูบาอาจารย์ว่าเพิ่นจั่งได้ชุ่มได้เย็นว่าซั้น
ครับ
ในฝัน บัดนี้ไอ้ ครูบาก็ไปลง ลงขุดเอาขี้ตมน่ะขึ้นมาขึ้น ปลาดุกก็ปักมือครูบาบัด
ครับ
ปลาดุกน่ะ
ครับ
ปลาดุกนี่ปักมือ เหลืองอุ่ยหุ่ยอยู่ปลาดุกนาน่ะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
ขวัดนั่นนะ ขวัด เงี่ยงพัด เงี่ยงปลาดุกพัดมีเงี่ยงเดียวเดะ มันบ่เป็นเงี่ยงเดะ เงี่ยงขึ้นมาอยู่กลางหัวนี่
อืม
เป็นคือเข็มนี่
ค่ะ เป็นคือหงอนนี่บ่ค่ะ
มันบ่เป็น แม่น มันคือหงอนพญานาค
ค่ะ ปลาดุกมีหงอนบ่ค่ะ
มันมีหงอน มีคือเข็มไม้ไผ่นี่ ซี้แกแด่ขึ้นมาอันเดียว
อืม
ครูบาเลยไปสวนเอาขึ้นมาแล้วมี อัน เงี่ยง มีเงี่ยงเดียว เอ๊ะ คือเลขหนึ่งเอทีลีอยู่ซี้ล่ะ
อืม ค่ะ
ครูบาก็เลย ตำเข้ามือน่ะเลือดออกว่าซั่นปวดว่าซั่นว่าซั่นสะเดิดตื่นขึ้นมาซิดมือบับๆเด้อฮ้วย
<chuckles>
คืออีหลี
ค่ะ
มันสิเป็นเลขเป็นเบอร์แต่มันทันได้เป็นตัวเราเอาเอาลองเบิ่งเนาะตีไปหามันนั่นเดะมันมันนี่มันบังเอิญ
ครับ
อั่นเขาโทรมามื้อเช้านี่โทรมาตอนฉันข้าวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเสียแล้วมรณภาพแล้วว่าซั้น
ครับโอ้
มรณภาพแล้วเนี่ยเพิ่นนั่นสิบแปดพรรษา
ครับ
สิบแปดพรรษาอายุห้าสิบเอ็ดปี
ครับ
มันเลยมากอมกับปลาดุกแทงมือครูบาน่ะ
กล้องกันยังไงครับ
ฮะปลาดุกแทงมือแหล้วปลาดุกก็ไปเงี่ยงมันขึ้นอยู่กลางหัวมันเนาะ
ครับ
เอ็กขี้รี่ขึ้นมาจั่งซี้
อ่า
มันปักน่ะมือก็ห้าแล้วเนาะ
มือกะหา
เอออันนั้นก็ได้เฮ็ดคือเอาเพิ่น
เงียงปลาดุกหนึ่ง
อืมมันมันบ่มีเงี่ยงออกข้างข้างคือปลาดุกธรรมดาเดะรู้รู้รู้ว่าเป็นปลาดุกเหลืองอุ้ยแต่เงี่ยงมาปะซี้กะเดขึ้นมาจากกลางหัวมันขึ้นมาจั่งซี้
ครับ
อืมค่ะ
ไปซาวตำมือ
ครูบาก็เลยสิตีใส่หาหนึ่ง
เออที่ว่าตีห้าหนึ่งหนึ่งห้า
แต่ว่าอายุผู้ที่เพิ่น
อายุเพิ่นน่ะเพิ่น
มรณะน่ะก็ห้าสิบเอ็ดปีบ่ค่ะ
แม่นสิบแปดพรรษา
สิบแปดพรรษาโอ
มันก้อมเราเอาตัวนี้ล่ะเอาเอาไปเอาเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
ครับ
ถ้าฝันห่าห่ามันฝันได้เป็นโตคือเก่า
ฝันได้คักๆอันนี้อันนี้ฝันต่องวด
มันมันยังมันยังต่องวดมันได้ส่ำนี้เดะต่องวดมันเลข
ครับ คือตัวใดล่ะครับผมใจตัวใดนี่ครับ
ครูบาว่าเลขงวดนี้จั่งใดก็มีห้า
ครับ
เพราะว่ามันฝันเห็นมือนี่คักมันปวดมันเน้นอยู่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 ในมือนี่นะ
ครับ
ห้ากับหนึ่งนี่ล่ะ
ครับใช่คู่เดียวเล่นมาครับหาหนึ่งเนี่ย
เออเอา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 ห้าหนึ่งนี่แต่ก่อน
หาหนึ่งเอาท่านผู้ชมนะครับ
เพราะว่ามันตรงกับอายุเพิ่นพร้อมเดะ
ค่ะ
ครับ
อายุเพิ่นก็ห้าสิบเอ็ดปีเงี่ยงปลาดุกมันก็แปลกนะ
ครับ
มันบ่คือบ้านคือเมืองเขานี่เดะ
อืม เอาท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับมาหาคู่บาโค้งสุดท้ายคู่บาย้ำให้สองคู่นี่ครับผมห้าเก้าอันนี้ฝันโค้งสุดท้ายห้าเก้าสองหนึ่งนี่ฝันว่าภาพภาพเปียงแล้วก็เสียงห้องบอกจากทึ่งฟ้าสองหนึ่งนะครับคู่บาย้ำให้เลยสองหนึ่งล่าง
อือ
อ่า
มันคักเดะ
นะครับเอางวดนี้นะครับคู่บาฝันแล้วคู่บาว่านี่แหละครับผมห้าหนึ่งนะครับ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งห่ามันอันนั้นเพราะว่า
อ่า
เพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นมรณภาพพอฝันเป็นจริงเดะ
ครับ
ตื่นเช้ามาฉันข้าวแล้วก็หมู่คณะก็เลยโทรมาโอ้อาจารย์เพิ่นเบิดแล้วเด้อว่าซั้น
เพิ่นมรณภาพปีหลี
แม่นมรณภาพอีหลีฝันว่าไปเมี้ยนศพเพิ่นพร้อมหั้นแหล้วเมี้ยนแล้วก็ขุดจุเอาขุดหลุม
อืม ครับ
อยู่ข้างกอไผ่เลยเอามือไปควัดๆสิสิฝังเพิ่นน่ะปลาดุกก็เลยไปปักมือน่ะปลาดุกปลาดุกก็มีเงี่ยง
พระนี่เป็นเป็นรู้จักกันมาครับผมหรือเป็น
อุ๊ยก็รู้จักกันคักอยู่นำกันคนบ้านเดียวกันซ้ำ
ครับ
ไปจำพรรษาอยู่อุดรนำกัน
ครับอืม
อยู่นำกันแปดปีอยู่นำกัน
เอาหาหนึ่งนะครับหาไปหาจองลอตเตอรี่หาหนึ่งหนึ่งหา
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าล่ะ
ครับแต่ว่างวดที่แล้วสองหนึ่งกับสองหนึ่งตรงๆท่านผู้ชมอ่า เอานะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ
เพราะว่าให้ให้มันได้เป็นโตจั่งที่จั่งสิ
ครับ
อันนั้น มัน
จ้ะ
อืม
คักคักแต่ก่อนอันนี้มันยังต่องวด แต่ว่าตัวนี้มันก็ไล่เรียงเบิ่งแล้วน่ะมันสัมพันธ์กันนะ
ครับ
สัมพันธ์ระหว่างอายุเพิ่น
ครับ
อายุเพิ่นน่ะพรรษาเพิ่นน่ะสิบแปด
ครับ
อายุห้าสิบเอ็ด
อืม
แล้วมาประกอบกับมือมือนี่ห้าเงี่ยงปลาดุกไปเอตเตลี่ขึ้นมาจั่งซี้
ครับ
ตั้งเกเดขึ้นมาอยู่หัวกลางหัวบัดนี้หัวก็ห้าคือเก่า
ครับ
เราบ่เอาปลาเป็นแปดมันสิมันบ่อันนั้นแล้วก็มาประกอบเลยปลาก็เป็นแปดอายุเพิ่นก็สิบอันพรรษาเพิ่นก็สิบแปดเนาะเอาเว้าดอกเอาอันนี้แหละที่มันคมเพราะมือมันเจ็บ
ครับ เอาหา เอาหาหนึ่งบ่ครับเพราะว่า
ไอ้ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
เพราะว่าปลาดุกนี่กับปักมือ
แม่น
บาดมีหยังปลาดุกขึ้นอยู่หัวปลาดุกบ่ครับ
อยู่คู่กลางหัวมันน่ะ
อยู่กลางหัว
ปะซี่กระแดขึ้นมาคือเหล็กคือเข็มเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เอ้าปลาดุกหยังคือบ่คือบ้านคือเมืองเขาเนาะบ้านว่าเงี่ยงบ่ออกข้างเด้
ครับ
เงี่ยงบักซี่อยู่กลางหัวเอ็กโคลูคือเข็มเนี่ยซี่กระเดขึ้นมา
ครับ
ปวดว่าซั่นซิดบับๆตื่นขึ้นมาโอ๊ยห่าเอ้ยฝันเถอะ <laughs> ฝันดีแท้เนาะวะ
เอานะครับท่านผู้ชมครูบาว่าห้าหนึ่งนะครับครูบาฝันเห็นพระที่รู้จักกันนี่แหละครับผมฝันว่าเพิ่นมรณภาพ
แม่น
นะครับบัดเสามาเพื่อไอ้คนโทรมาบอกมรณภาพ
แม่น
อีหลีนะครับ
อันที่อันที่เผาศพเพิ่นวันที่สิบเก้า
อืมครับผม
สิได้ไป
จะได้ไปอยู่ดีครับ
นี่มาเผานี่อยู่บ้านนี่อยู่บ้านโพนสว่าง
อ๋อมามาเผาพีพี
แม่นเพราะว่าบ้านเกิดเพิ่นเพิ่นมาเสียอยู่บ้านแหม
อ่า ครับ อืม
มาเที่ยวบ้านเหงา
เอา นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจังมาหาครูบาให้ครูบาฝันได้เป็นตัว
เออเอาเอา
<laughs> อ่าหาได้โชคนำ
อืม
นะครับดีใจกับผู้ได้โชคเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเออเอานะครับกราบขอบบุญขอบคุณครูบานะครับครูบาวัดป่าท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมให้โชคให้หมานหามาเข้ากับไปหาสั่งจองลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมห้าหนึ่งนะครับอ่าเอานะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสาธุค่ะขอให้โชคได้มานำพระครูบาเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ